ผู้บรรยายแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อค่ำคืนนั้นในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกกลายเป็นค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทยอีกครั้ง ศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวรุ่งวัยเพียง 20 ต้นๆของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสร้างผลงานที่ทำให้ทั้งเอเชียต้องพูดถึง เมื่อเขาพาทีมจากไทยแลนด์บุกชนแชมป์เกาหลีใต้ ทีมมหาอำนาจที่เต็มไปด้วยแข้งดีกรีทีมชาติและสตาร์จากยุโรป แล้วสามารถพลิกนรกเข้ารอบได้อย่างเหลือเชื่อเกมนี้กลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลกออนไลน์ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจบการแข่งขัน ทั้งในไทยเกาหลีญี่ปุ่นจีนไปจนถึงยุโรปและละตินอเมริกาเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกินคาด เกินคำบรรยายและเหนือกว่าทุกสถิติที่เคยมีมา สนามกีฬากลางกรุงโซลในคืนนั้นอุณหภูมิใกล้0 องศา แต่ความร้อนแรงในสนามกลับทะลุประหลอด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ถูกมองว่าเป็นทีมรองบอลแทบไม่มีใครคาดหวังว่าจะรอดกลับมาพร้อมผลการแข่งขันที่ดี เพราะคู่แข่งคือทีมแชมป์เคลีกที่เพิ่งคว้าดับเบิลแชมป์มาหมาดๆแถมมีนักเตะมูลค่ารวมมากกว่าบุรีรัมย์ถึง 10 เท่า ผู้บรรยายเกาหลีหลายคนพูดก่อนเกมด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า นี่คงเป็นแค่เกมซ้อมใหญ่ของแชมป์เกาหลี แต่สิ่งที่ตามมาหลังเสียงนกหวีดเริ่มต้นกลับกลายเป็นฝันร้ายของเจ้าถิ่น และเป็นฝันที่สวยงามที่สุดของแฟนบอลไทย ตั้งแต่นาทีแรกศุภณัฏฐ์โชว์ฟอร์มเกินวัยความเร็วของเขาทำให้แนวรับฝั่งเกาหลีตั้งตัวไม่ทัน เขาวิ่งฉีกแนวรับได้ตลอดเวลาการประสานงานกับลีออนเจมส์และพรรษาเหมวิบูลย์ทำให้ทีมไทยมีจังหวะสวนกลับที่เฉียบขาด จนผู้บรรยายเอเชียถึงกับตะโกนออกมาว่า "This is unbelievable. The Thai team is unstoppable tonight." นาทีที่ 23 ศุภณัฏฐ์หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษ ก่อนจะยิงเรียดเสียบเสาอย่างนิ่งเฉียบ ทำเอากองเชียร์เจ้าบ้านเงียบทั้งสนาม ขณะที่ฝั่งแฟนบอลไทยในมุมเล็กๆของสนามโห่ร้องด้วยความดีใจสุดขีด แต่เกมนี้ไม่ได้จบเพียงเท่านั้น เพราะแชมป์เกาหลีไม่ยอมง่ายๆ พวกเขาบุกหนักตลอดครึ่งหลังและตีเสมอได้ในนาทีที่ 67 ด้วยลูกโหม่งจากนักเตะทีมชาติเกาหลี ทำให้เกมกลับมาสนุกและตึงเครียดสุดขีด ทุกคนคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นขององค์การพลิกกลับของทีมเจ้าถิ่น แต่ใครจะรู้ว่าบทสรุปของเกมนี้จะกลายเป็นตำนาน เมื่อในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 89 บุรีรัมย์ได้โอกาสสวนกลับอีกครั้ง ศุภณัฏฐ์ลากบอลจากครึ่งสนามผ่านผู้เล่นสองคน ก่อนจะจ่ายทะลุช่องให้ธีราทรบุญมาทันที่เติมขึ้นมาซัดด้วยซ้ายเต็มข้อ บอลพุ่งเสียบใต้คานประตูอย่างงดงาม เสียงตะโกน GOAL ดังก้องไปทั่วเอเชีย ผู้บรรยายถึงกับตะโกนว่า ศุภณัฏฐ์เหมือนตา Remember the name. He's the man who destroyed the Korean champion. หลังเกมนั้นภาพของศุภณัฏฐ์ยืนชูมือขึ้นกลางสนามพร้อมรอยยิ้มอันสงบนิ่ง กลายเป็นภาพที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ทวิตเตอร์และ TikTok เต็มไปด้วยคลิปช็อตเด็ดจากเกมนี้ พร้อมแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมศุภณัฏฐ์ช็อก Korea เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยพาวเวอร์ที่พุ่งขึ้นอันดับหนึ่งในหลายประเทศ คอมเมนต์จากแฟนบอลต่างชาติล้นหลาม บางคนถึงกับพูดว่า "This kid should be in Europe already" หรือ "Thai football is rising faster than we expected." แฟนบอลญี่ปุ่นบางคนก็เข้ามาเขียนว่า เขาเล่นได้ดีกว่าหลายคนในเจลีก ส่วนแฟนบอลเกาหลีเองก็ยอมรับในความสามารถของดาวรุ่งไทยคนนี้ เราแพ้เพราะเด็กคนนี้จริงๆ เขามีสปีด มีเทคนิค และมีความกล้าเขาทำให้ทีมเราต้องเคารพฟุตบอลไทยมากขึ้น ขณะที่แฟนบอลยุโรปจากอังกฤษและสเปนต่างพูดว่า ศุภณัฏฐ์ remind me of Son Heung-min when he was young. คำเปรียบเทียบนี้ถือเป็นเกียรติอย่างสูง เพราะซนฮึงมินคือไอคอนของฟุตบอลเอเชียในปัจจุบัน เสียงวิจารณ์จากสื่อเกาหลีก็เต็มไปด้วยความตกใจและชื่นชม นักวิเคราะห์คนหนึ่งพูดในรายการว่า ทีมของเราเตรียมตัวอย่างดีแต่บุรีรัมย์มีสิ่งที่เราคาดไม่ถึง คือหัวใจและความกล้าพวกเขาไม่กลัวการมาเยือนสนามใหญ่ และศุภณัฏฐ์คือผู้นำทางจิตวิญญาณในสนาม เขาอายุน้อยแต่เล่นเหมือนรุ่นพี่ที่ผ่านเกมใหญ่มาแล้ว 10 ปี คำพูดนี้ถูกแชร์ซ้ำนับหมื่นครั้งในโลกออนไลน์ เมื่อกลับถึงไทยบรรยากาศในสนามบินบุรีรัมย์อบอวลไปด้วยเสียงเชียร์และป้ายผ้า ศุภณัฏฐ์ของเราฮีโร่ของชาติ แฟนบอลนับพันมารอต้อนรับทีมอย่างยิ่งใหญ่ สื่อไทยทุกช่องรายงานข่าวอย่างต่อเนื่อง ขณะที่เพจฟุตบอลต่างประเทศอย่าง AFC และ ESPN Asia ต่างก็โพสต์คลิปไฮไลท์เกมนี้พร้อมข้อความว่า Thai Miracle in Seoul เบื้องหลังความสำเร็จนี้ไม่ใช่เพียงโชค แต่เป็นผลจากการทำงานหนักของทั้งทีม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของ มาซาทาดะอิชิอิโค้ชชาวญี่ปุ่นที่ปลุกปั้นทีมด้วยระบบระเบียบและระเบียบวินัยแบบญี่ปุ่นผสมกับความมุ่งมั่นแบบไทย เขาเคยพูดไว้ก่อนเกมว่า เราจะไม่กลัวใครในเอเชียเพราะเราก็เป็นส่วนหนึ่งของเอเชียเช่นกัน และสิ่งที่ลูกทีมของเขาทำในคืนนั้นคือคำตอบที่สมบูรณ์ที่สุด สำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตาเขากล่าวอย่างถ่อมตัวหลังเกมว่า ผมไม่ได้ทำคนเดียวทุกคนในทีมช่วยกันผมดีใจที่เราได้แสดงให้เห็นว่าฟุตบอลไทยก็มีศักยภาพ คำพูดเรียบง่ายแต่หนักแน่นนี้ยิ่งทำให้แฟนบอลรักเขามากขึ้น หลายคนมองว่าเขากำลังเดินตามรอยรุ่นพี่อย่างธีรศิลป์แดงดา และชนาธิปสรงกระสินธ์แต่มีจังหวะความเร็วและความมั่นใจในสไตล์ที่เป็นของตัวเอง คลิปการเล่นของเขาถูกแมวมองหลายสโมสรในยุโรปนำไปวิเคราะห์ หนึ่งในนั้นคือทีมจากเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์ที่เคยให้ความสนใจแข้งเอเชียมาก่อน มีรายงานจากสื่อญี่ปุ่นว่า มีทีมจากยุโรปสองแห่งติดต่อเอเย่นต์ของศุภณัฏฐ์แล้วหลังเกมนี้ แม้ยังไม่ยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ก็แสดงให้เห็นว่าเกมนี้คือ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของเขาและวงการฟุตบอลไทย ขณะเดียวกันแฟนบอลต่างชาติในคอมเมนต์ยังเดือดไม่หยุด มีทั้งคนชื่นชมและคนยังไม่ยอมรับ เราแพ้ทีมจากไทยได้ยังไง พวกเขาเล่นแบบยุโรปเลย บุรีรัมย์สมควรชนะเพราะพวกเขามีหัวใจของนักสู้จริงๆ บางคนถึงกับเขียนว่า "This match should be in football history book. A lesson for all big club. Never underestimate anyone." สิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าจดจำยิ่งกว่าผลสกอร์ คือภาพของความสามัคคีในทีมบุรีรัมย์ นักเตะทุกคนเล่นเหมือนมีเป้าหมายเดียวกัน พวกเขาป้องกันอย่างมีวินัยสวนกลับอย่างมีชั้นเชิงและเล่นด้วยจิตวิญญาณของทีมเล็กที่ไม่ยอมแพ้ให้ทีมใหญ่ ความรู้สึกนี้ส่งต่อถึงแฟนบอลทั่วประเทศ ที่ต่างโพสต์ข้อความให้กำลังใจและแสดงความภูมิใจว่า นี่คือฟุตบอลไทยในยุคใหม่ ผู้บรรยายต่างชาติถึงกับเอ่ยในช่วงท้ายเกมว่า "This is not just a win for Buriram, it's a victory for Thai football. The whole continent will remember this night." คำพูดนั้นกลายเป็นคำที่ถูกยกมาใช้ในหลายสำนักข่าว ทั้งในเอเชียและยุโรปเพราะมันสะท้อนถึงความหมายของชัยชนะที่มากกว่าตัวเลขในสกอร์บอร์ด หลังจากชัยชนะในค่ำคืนนั้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่เพียงเข้าสู่รอบต่อไปของ AFC แชมเปี้ยนลีกเท่านั้นแต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังให้กับวงการฟุตบอลไทย ศุภณัฏฐ์กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทั่วประเทศที่ฝันอยากก้าวไปสู่ระดับเอเชียและโลก หลายโรงเรียนฟุตบอลนำชื่อของเขาไปเป็นตัวอย่างในการฝึกซ้อม พ่อแม่จำนวนมากพาลูกมาฝึกบอลพร้อมพูดว่า อยากให้ลูกเป็นเหมือนศุภณัฏฐ์ สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นยังสะท้อนภาพลักษณ์ใหม่ของฟุตบอลไทยในสายตาชาวต่างชาติ จากที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงลีกเล็กในอาเซียน วันนี้กลับกลายเป็นประเทศที่สามารถล้มทีมแชมป์จากเกาหลีได้อย่างสง่างาม และที่สำคัญคือการเล่นด้วยสไตล์ของตัวเอง ไม่ได้พยายามเลียนแบบใครแต่เป็นไทยสไตล์ที่มีทั้งความเร็วความกล้าและความสร้างสรรค์ เมื่อมองย้อนกลับไปนี่ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลแต่มันคือจุดเริ่มต้นขององค์การยอมรับในระดับทวีป เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความพยายามของนักเตะไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่ได้สูญเปล่า การลงทุนในอะคาเดมี่การพัฒนานักเตะเยาวชนและการเปิดโอกาสให้เด็กไทยได้เล่นในลีกใหญ่เริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรม และชื่อของศุภณัฏฐ์เหมือนตาก็เป็นเหมือนธงนำทางให้วงการเดินต่อไป แม้ผู้บรรยายต่างประเทศจะใช้คำว่า Shock of the Year แต่สำหรับคนไทยนี่คือ Pride of the Nation เพราะชัยชนะของบุรีรัมย์ในคืนนั้นไม่ใช่แค่3แต้ม มันคือความภาคภูมิใจของทั้งชาติ เสียงเพลงเชียร์ บุรีรัมย์สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้ดังขึ้นทั่วเมืองและทั่วทั้งโลกออนไลน์ยังคงพูดถึงเหตุการณ์นี้ไม่หยุด หลายวันหลังเกมศุภณัฏฐ์ยังถูกเชิญไปออกรายการโทรทัศน์และให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศ เขากล่าวเพียงว่า ผมแค่อยากทำให้คนไทยมีความสุข ประโยคสั้นๆแต่สะเทือนใจเพราะมันสะท้อนให้เห็นหัวใจของนักฟุตบอลที่ไม่ได้เล่นเพื่อตัวเอง แต่เพื่อคนทั้งประเทศ และเมื่อเสียงผู้บรรยายต่างชาติในเกมนั้นถูกนำมาตัดต่อในคลิป TikTok พร้อมภาพช็อตยิงของธีราทรและการจ่ายของศุภณัฏฐ์เสียงตะโกน Thailand Shock the World กลายเป็นวลีที่คนไทยแชร์ต่อกันอย่างภาคภูมิใจ มันคือภาพที่ไม่มีใครลืมได้ คืนนั้นอาจผ่านไปแล้ว แต่ตำนานยังคงอยู่ศุภณัฏฐ์และบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เขียนชื่อของตัวเองไว้ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเอเชีย และผู้บรรยายทั่วโลกจะจดจำวันนั้นว่า คือวันที่เด็กไทยคนหนึ่งทำให้โลกต้องหันมามองฟุตบอลไทยด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปตลอดกาล